สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Bob B Channel นะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Dynasty Hero นะครับ อ้าว ผมว่าแล้วว่าทำไมมีแลกสีเทพนะ กิจกรรมโจโฉมานั่นเองนะครับ เอาล่ะผมก็ต้องรีบซื้อของกิจกรรมให้ไวเลยนะ เออ่าถ้าสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ย เวลากิจกรรมงานฉลองเทศกาลมานะครับ ก็ซื้อของที่ใช้กิจกรรมแบบนี้ให้หมดเลยนะครับ ก็เอาไว้มาสุ่มของกันนะ แม้ว่าเราอาจจะเกลือก็ตามแต่นะฮะ โอเค แล้วเราจะสุ่ม อ่ะ ธรรมดาก่อนแล้วกันนะ จริงๆวันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยห้าสิบห้า ให้ดูนะครับ ก็ล่าสุดก็คือมันมีนี่นะ ประลองส่วนตัวข้ามเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์รอบตั้งแต่ อ่า สี่ทีมสุดท้ายนะ แล้วก็มารอบชิงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าทำไมใครถึงแพ้ถึงชนะยังไงกันนะ โอเคเรามาเล่นโจโฉแบบเกลือๆกันก่อนดีกว่า ไป อุ้ย เมื่อกี้มันมีเท่าไหร่นะผมก็ไม่ได้ดู ผมว่าผมน่าจะได้ชุดแดงอีกเพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะ อย่าทำอย่างนั้นนะ จี เอ็ม นะ อีกสิบอันนะ ต้องได้นะ อื้อหือ ได้สิบอันเลยนะ เต็มข้อนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเซิร์ฟหลักผมนี่กิจกรรมอะไรเข้าหรือเปล่านะ อืม ผมจะแลกรองเท้ามาก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวดูก่อนนะว่าผมมี อ่ะ งั้นผมน่าจะแลกรองเท้ามาก่อนนะ พอดีเลยอันนี้ได้แลกหมวกเลย ใช้อีก สามสิบเจ็ด อัน โอเค อันนี้เราก็จะแลกหมวกกันนะ ไอ้แลกรองเท้าสิ รองเท้ารองเท้า เออ ผมมีสามทีมนี่หว่า อ๋อ แล้วก็อีก สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ สำหรับเซิร์ฟใหม่ก็จะมีกิจกรรมตีเมืองนะ ก็เดี๋ยวถ้ามันดุเดือดยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ อาจจะไม่เห็นช่วง war นะครับ เพราะว่า ช่วงกลางวันนี้ผมอาจจะไม่ว่างทำคลิปนะ ผมจะว่างแค่ ช่วงเช้าเลยกับช่วงมืดๆที่ผมทำประจำนะครับ เอ๊ะ แล้วผมจะทำอะไรเนาะ อ๋อนี่ไง นี่เหมือนว่าเราจะเอา อุปกรณ์มาเกิดใหม่ พร้อมกับ ผมยังไม่ได้สั่งเคาะเหรอ อ๋อ แสดงว่าผมก็ต้องมานั่งเปลี่ยนใหม่อีกแล้วสินะ ฮึบ เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็รีไซเคิลทิ้งไปเลยก็ได้นะ อ่า ไอหมวกฟีนิกซ์เนี่ย อ้าว หินสกัดหมดงานเข้าแล้วครับ เพื่อนๆ อันนี้งานเข้าจริงนะเนี่ย โอ้ย ทองเมื่อกี้จากหมื่นกว่าก็เหลือ สามพันเลยนะ อือหือ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ ก็เลยดีกว่านะครับ ก็เราจะเริ่มจากคู่รอบสี่ทีมกันนะ อ่า อันนี้เป็น ทีมหกกับทีมสามนะ อ่า ทีมหกกับทีมสี่สิถึงจะถูก เรามาดูของ คนนี้กันก่อนดีกว่า อ่ะ เราวิเคราะห์กันจาก จริงๆเราก็ต้องดูจากของก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคุณก๊อตไลท์นะครับ โอ้ หินแดงก็จะค่อนข้างเยอะอยู่นะ โอ้ ใส่เซต ใส่ชุดจิวอยู่สองเซต เอ้ย สองชิ้นด้วยนะ แล้วก็มีหยกคืนลังด้วยนะ อ่า นี่ก็ใส่คืนลังสองตัวเลยนะ อันนี้ใส่รวมสมุดนะฮะ มา เรามาดูคู่นี้ก่อนดีกว่า ตามปกติจากที่ดูเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องปกตินะครับ เนื่องจากว่าพลังทีมหกกับทีมสี่เนี่ยเขาใกล้เคียงกันเนาะ ก็ส่วนมากทีมสี่มันก็จะชนะนะครับ นี่นะ จูโร่งเก็บตัวเดียวเลยนะ โอเค ก็จูโร่งเขานี่แรงมากๆเลยนะฮะ นี่ก็มีการขยับตัวขึ้นมานะครับ เอาจูโร่งมาเปิดก่อนนะ พอจูโร่งได้ค่าเนี่ยบวกสิบมันก็จะเริ่มไล่โจมตีไหลไปเรื่อยๆนะฮะ อีกทั้ง damage ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ ก็ถือว่าเป็น skill อะไรที่โกงมากนะครับสำหรับช่วงต้นเกมนะ แม้ว่าอีกฝั่งเขาจะมีตัวทองกับตัวจิ้นก็ตามแต่นะฮะ แต่ว่าบุญเองเขาก็ยังไม่สามารถจะปิด ปิดด่านเรียกว่าไงดี ปิดเกมได้ด้วย turn เดียวนะฮะ ก็พอเราโดนสวนก็จะเป็นอย่างสภาพที่เห็นเลยนะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้กันนะ คุณกันเนโรสก็หยุดเซิร์ฟผมนะฮะ กับคุณเอพิก เอพิกดีกว่า อ่า อันนี้ก็ เป็น บุญเองที่ตีจนหมดนะ ผมว่าคิดว่าน่าจะคล้ายๆกันนะในเกมนี้ ฝั่งนี้เขาจะมีกวนอูฮั่นนะ แต่ก็ยังเป็นเซียนศูนย์นะฮะ ก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อ่า ผมว่าไม่น่าดูแล้ว ต้องมาดูคู่นี้แล้วว่าทำไม คุณกายโรสถึงแพ้นะ เราก็จะมาดูกันนะครับ อ่า อ่า บุญเองเราก็ตีติดโล่นะ ไม่สามารถปิด damage จูโร่งได้นะ นี่นะ โอ้เขามีโล่มานันด้วยนะอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ผมก็ถึงว่าทำไมเขาถึงแพ้นะ เดี๋ยวเราลองลองดูกันอีกทีนะ ส่วนหนึ่งก็มาจากโล่เกียวนะครับ ที่บุญเอ๋งเนี่ยไม่สามารถจะโจมตีให้จูโร่งตายได้นะ ส่วนช็อตตรงนี้เนี่ยผมว่า ถ้าเป็นเอาซุนก้วนมายืนข้างหน้าเนี่ยอาจจะ ดีกว่านะ แล้วก็ขยับแฮไปเป็นตำแหน่งหนึ่งหรือสองอาจจะได้ผลกว่านะสำหรับผมนะ อ๋อ นี่ไงพอ พอจังหวะที่ตัวหลักเนี่ยทำงาน อ่า ล่มอนันต์ทำงานนะครับ ก็เป็นจังหวะเดียวกันที่แฮเนี่ยสะท้อน damage ใส่บุญเอ่งนะ ทำให้บุญเอ่งตายนะครับ ก็เลยไม่มีตัวที่จะทำ damage ต่อนะ ทำให้จูล่ง ไหลไปหาเสี่ยวเกี้ยวก็จบเกมนะ อ่า รอบนี้คุณไกโรเขาก็ขยับบุญเอ่งขึ้นมาไว้เป็นตัวแรกนะ จริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะเอาซุนก้วนนะขึ้นมาแทงตัวเดียวนะ แล้วก็เอาแฮหลบไปไว้ตรงอื่นนะ เพราะว่าซุนก้วนมันมีถุงสู้ตายเนาะ มันก็จะยื้อ turn ได้ดีกว่านะผมว่า แล้วเก็บแฮไว้สะท้อนเป็นอีก อีก อีกช็อตหนึ่งนะ อ่า พอเราเอาบุญเอ่งมาตั้งตัวนี้ก็ จบนะครับ ตัว damage ตาทุกอย่างก็จบนะ โอเค อันนี้ก็ไม่ได้ขยับตัวเลยนะ อ่า นี่เขาเอาซุนก้วนขึ้นมาไว้ข้างหน้าแล้วนะ อันนี้ก็ได้โล่จากรวมสมุดมานะฮะ อ๋อ ซุนก้วนก็ โดนหินคืนรังสะท้อนตายไปนะเมื่อกี้ นี่นะ พอเป็นอย่างเงี้ย มันมีสิทธิ์ที่สู้ได้นะ เดี๋ยวเราลองดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ ถ้าเกิดสมมุติว่านะ อ่า เสี่ยวเกี้ยวเนี่ย ขึ้นมาอยู่ตัวแรกนะ แล้ว อ่า ผมว่าจริงๆเสี่ยวเกี้ยวน่าจะอยู่ตัว ผมว่ามันไม่น่าอยู่ตัวสุดท้ายนะ คือถ้าเกิดว่าบุญเอ๋งเนี่ย ได้โล่จากเสี่ยวเกี้ยวใช่ไหม แล้วเราก็เอาซุนก้วนเป็นแท้งไว้แบบเนี้ย ผมว่าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะชนะได้นะฮะ เนี่ยนะ เพราะดูจากช็อตครั้งที่สามเนี่ย ก็กลายว่าบุญเอ๋งเขาโดนสะท้อนตายนะ ไม่งั้นก็มีสิทธิ์ลุ้นนะผมว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตัวละครเขาบวกกันไม่ทันเนี่ยนะ เนื่องจากว่า เซิร์ฟของคุณกอนไลท์เนี่ยเขาเปิดก่อนนะครับ หกร้อยห้าสิบสี่ เนาะ ทำให้ตอนที่เขามาลงเนี่ยเขาเวล เก้าสิบห้า ไปแล้วนะ แล้วตัวละครเขาก็ได้บวกสิบทั้งตัวทุกตัวนะครับ ส่วนคุณไกรรถเนี่ยยังเป็นบวกเก้าอยู่เลยนะ ก็เนื่องจากว่าเวลไม่ทันเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ตัวจิ้นเขาเนี่ยยังไม่มีอาวุธศาสตราเลยนะครับ นี่เราจะเห็นว่าตรงช่องศาสตราเนี่ยมันไม่มีนะ ซึ่งเซิร์ฟเนี่ยมันต้องเปิดครบ ผมไม่แน่ใจว่ามัน สี่สิบ วันหรือ สี่สิบห้า วันนะ ไอตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอผมเรียกมันรักแรกพบแล้วกันนะ ไอที่มันจะแจกอ่าศาสตราฟรีบวก ยี่สิบห้า นะครับ ก็เนื่องจากว่าอันนี้เขามีตัวมาก่อนเนาะ มันก็เลยทำให้ศาสตรายังไม่มานะ ถ้าเกิดมีศาสตราเนี่ยบุญเองมันก็จะแรงกว่านี้นะครับ ก็เกมอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะ แล้วก็สุนก้วนด้วยนะ อ๋อ ส่วน ฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งคุณกอนไลน์นะ เขาก็ ถือว่าของแน่นมากเลยนะครับ ดูศาสตราจูลงนะ บวก เจ็ดสิบห้า เลยนะ นี่ดูถุงนะก็ ครบนะครับ พร้อมนะครับ ดาวสถิตอารามสมุดก็เนี่ยนะ เปิด damage จนหมดแล้วนะ นี่นะก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันรอบหน้านะครับ ว่าศึก ประลองส่วนตัวข้ามเซิร์ฟเนี่ยจะเป็นยังไงกันนะ ก็ถือว่าดุเดือดอยู่นะครับ อ่า สิบสองคนนี้ก็สามคน อ่า ผมจะตีเป็น top สี่ตรงนี้นะ ผมว่าก็ประมาทกันไม่ได้เลยนะ อ่า คุณเอพิกเนี่ยก็ เล่นตัวฮั่นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคนอูเริ่มเป็นเซียนหนึ่งเซียนสองนี่กันก็อาจจะ รูปเกมอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ มีลุ้นกันหมดเลยนะ ส่วนคนนี้นี่ ผมคาดการณ์ไม่ออกเหมือนกันนะว่า เขาจะทำออกมายังไงนะ เพราะเนื่องจากว่าตัว damage เขามีถึงสามตัวเลยนะครับ ทั้งสนม ทั้งซุนเซ็ก ทั้งบุญเอ๋งนะ ผมก็มองไม่ออกนะครับว่าเขาจะทำตัวไหนมาก่อนกันแน่นะ แต่ดูจากของเนี่ยเขาก็ทำบุญเอ๋งมาก่อนนะครับ ก็ ต้องรอดูนะคนนี้ว่าเขาจะวางแผนมายังไงนะ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มาอัปเดตเซิร์ฟหกร้อยห้าสิบห้าให้ดูนะ ก็เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมตีเมืองยึดดินแดนนะ แล้วก็ งานฉลองนี้ก็เดี๋ยวก็คงจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟก็เปิดมาหลายวันแล้วเนาะ กิจโจโฉนี่ก็เล่นไปเรียบร้อยแล้วนะ อ่า ไอของพวกนี้เนี่ยไว้คนที่มีชุดครบแล้วเนี่ยค่อยมาแลกก็ได้นะครับ อย่างอ่ากุญแจเนี่ยทองกับกุญแจแดงเนี่ยก็ไว้ทำออฟชุดอาวุธนะ อันนี้ก็เป็นหินล้างหลอมเนาะ ก็ไว้หา ว่าจะเอาออฟอะไรได้ออฟอะไรก็ลองหาจากตรงนี้นะ ตรงนี้ก็มาล็อกนะ อันนี้ก็ใช้เป็นล็อกนะครับ ส่วนกุญแจทองก็จะเป็น ได้สมบัติระดับเท่าเดิมนะ แต่จะเปลี่ยนสถานะนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไว้เดี๋ยวคลิปสำหรับ Dynasty Hero เนี่ยคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มีตัวละครหนึ่งตัวมารีวิวนะ แต่ว่าตอนนี้ผมกำลัง วิเคราะห์วิจัยอยู่นะครับ ว่าจะฟอร์มฟอร์มทีมมาให้มันเล่นได้ยังไงนะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวก็คงลากันไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ